นี่พี่น้อง หลังจากที่สาวกิ่งได้ไปเอาใบเตยมาใส่นะพี่น้อง ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้เลย นี่คือสวยแฮงนะ ครั้งแรกในชีวิตที่สาวกิ่งเฮ็ดได้งามปานนี้นะพี่น้อง นี่
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งคือเก่านะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สาวกิ่งบ่ได้พามาชิมนั่นชิมนี่ บ่ได้พามาเฮ็ดเมนูนั่นเมนูนี้ บ่ได้พามาเปิดโตเมนูนั่น บ่ได้พามาเปิดโตเมนูนี้ บ่ได้พาไปเลาะนั่นเลาะนี่เนาะ แต่มื้อนี้สาวกิ่งสิพามาเฮ็ดช่อดอกพุดนะพี่น้อง ก็คือแบบมันจะเป็นแบบงานหยิบปักแบบผู้หญิงผู้หญิงเขาเฮ็ดกันหั้นนะพี่น้อง <laughs> แบบเพิ่นเฮ็ดลงใส่บาตร ลงใส่วัดเนาะพี่น้อง สาวกิ่งน่ะสิเฮ็ดลงไปใส่บาตรมื้ออื่นนะพี่น้อง เอ้ย <laughs> กะสาวกิ่งน่ะสิเฮ็ดลงไปใส่บาตรมื้ออื่นนะพี่น้อง ก็คือมื้ออื่นน่ะเป็นวันศีล 15 ค่ำ ฮู้แต่ว่า 15 ค่ำ แต่บ่ฮู้ว่าศีล 15 ค่ำนี่เป็นวันศีลลับหรือวันศีลเพ็งเนาะพี่น้อง สาวกิ่งกะสิมาเริ่มลงมือหยิบช่อดอกพุดกันเลยนะพี่น้อง เซิ่งสิเป็นแนวใดนั้นมาเบิ่งนำกันเลยนะพี่น้อง นี่ โอ้ ลืมแนะนำนะพี่น้อง นี่อุปกรณ์ของสาวกิ่งก็จะมีไม้อันนี้ ไม้ที่เหลาแล้วนะพี่น้อง นี่ที่เหลาเอา แล้วก็สิมีผ้ายนะพี่น้อง สาวกิ่งนะบ่มีด้ายนะพี่น้อง สาวกิ่งเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะ เขาเจ้าเอาด้ายนะพี่น้อง ด้ายหยิบเครื่องเนาะ สาวกิ่งเนาะบ่มีด้ายอันนั้น จักมันไปไสเนาะ นี่แล้วก็สาวกิ่งสิเอาผ้ายนี้มาผูกแทนนะพี่น้อง จักสิเฮ็ดเป็นหรือบ่นะพี่น้อง สาวกิ่งก็คือเห็นมาจากติ๊กต็อกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง เห็นจากช่องอิหยังเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง สาวกิ่งเบิ่งฮอบหนึ่งเนาะ เบิ่งฮอบหนึ่งแล้วสาวกิ่งก็กดถูกใจไว้ แล้วบัดนี้ไปหาแล้วก็บ่เห็นอีกนะพี่น้อง ก็คือสาวกิ่งออกจากช่องตัวนั้นไปแล้วเนาะ ช่องติ๊กต็อกของสาวกิ่งค่ะ แม่น ออกจากไอดีนั้นแล้ว ก็เลยบ่เห็นนะพี่น้อง ก็เลยไปเบิ่งอีกก็บ่ได้เนาะ บ่จื่อชื่อช่องเพิ่น ก็บ่ได้ไปเสิร์ชในยูทูบในอิหยังอีกเนาะพี่น้อง เบิ่งเทื่อเดียวก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเป็นหรือบ่นะพี่น้อง มาลองเบิ่งนำกันเลยนะพี่น้อง นี่เลยนะพี่น้อง สาวกิ่งก็ได้ไปเอาอันมาใส่แล้วเนาะนี่ โอ้ ยันตกนะ มาเริ่มกันเลยเนาะ สาวกิ่งก็เบิ่งเทื่อเดียวพี่น้อง บ่มั่นใจว่าสิเฮ็ดเป็นหรือบ่เนาะ ปกติสาวกิ่งก็เป็นคนจำง่ายอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเทื่อนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ มาเบิ่งนำกันเลย ก็ลุ้นเนาะพี่น้อง สาวกิ่งบ่ได้ค่อยเฮ็ดอันนี้แต่ดนแล้ว หยิบขันหมากเบงแต่ดนๆเนาะ ขั้นตอนแรกน่าจะใส่เป็นดอกฮักเนาะ ห้อยลงมาก่อนเลย เห็นเขาเจ้าใส่เป็นดอกฮักสองดอกบ่ น่าสิเป็นสองดอกนะพี่น้อง แบบเอาดอกใหญ่แล้วก็ดอกน้อยหลุดลงไปอีกเนาะ แต่เนาะดอกน้อย หลุดแล้วเนาะ อันนี้ โอ้ ได้สองอันแล้วพี่น้อง หน้าตาก็ทรงคืออยู่เลยแหละ <laughs> แล้วก็สิเอาดอกพุดใส่ดอกสุดท้าย ดอกเทิงสุดเลยเนาะ ดอกเทิงสุดหมู่ เอา เสียบไปแล้วนะพี่น้องเนี่ย ແບບຊີ້ບໍ? <laughs> ກໍຄືຢູ່ເດ້ລະ ກໍຊົງຄືຢູ່ ໜ້າຊິເດັດອອກຈຳມັ້ງ ຫຼືວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເດັດອອກ ບໍ່ຈື່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເດັດອອກເບິດເລີຍ ແບບນີ້ບໍ? ຫຼືວ່າເອົານີ້ຫຍັບລົງອີກ ເອົາຊິຫຍັບລົງອີກພີ່ນ້ອງ ເຮັດແນວໃດກໍໄດ້ໃຫ້ມັນຢູ່ແຫຼະ ໜ້າຊິແບບຊັ້ນເນາະ. ເບິ່ງກ່ອນ ນີ້ ເອົາ ຄືບິດລະ ນີ້ ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ມາ ເລີ່ມຂັ້ນຕອນທີສອງກັນເລີຍ. ຂັ້ນຕອນນີ້ຊິໄດ້ໃຊ້ເຊືອກດ້າຍນີ້ແລ້ວ ເຊືອກເປັນສີຂຽວເນາະ. ມ້າງອອກຈັ່ງໃດ? ໂອ້ ດຶງອອກໄດ້ຈັ່ງຊີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່? ເຊືອກເສັ້ນນ້ອຍໆ. ເອົ້າ ເອົາດອກໄມ້ລົງໄປແລ້ວ. ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄົນມັນແບບບໍ່ເຄີຍເຮັດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ເຄີຍເຮັດແລ້ວກໍແບບມາເຮັດ <laughs> ເຫັນເທື່ອດຽວນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເຫັນຕົວຈິງເນາະ. ຄັນເຫັນຕົວຈິງໜ້າຊິງ່າຍກວ່ານີ້ເນາະ. ຊັ້ນແລກນີ້ໜ້າຊິເປັນດອກບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ. ໂອ້ ຊິເອົາດອກອັນນີ້ມາໃສ່ຫວ່າງນີ້ເລີຍ ມາໃສ່ຫວ່າງນີ້ແລ້ວກໍມັດບໍ? ເຫັນເຂົາເຈົ້າເຮັດ ແມ່ນບໍ່? ຫຼືວ່າໃສ່ສີ່ດອກກໍຈັ່ງມັດ ຫຼືວ່າໃສ່ເທື່ອລະດອກ? ໜ້າຊິໃສ່ເທື່ອລະດອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັດກ່ອນເລີຍເນາະ ຂັ້ນຕອນແລກ ນຳດອກພຸດໃສ່ດອກໜຶ່ງ ໃນຫວ່າງທີ່ມັນເປັນອັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເປັນຫຼ່ຽມເນາະ ຫວ່າງຫຼ່ຽມ. ຈັກຊິເວົ້າແນວໃດນະພີ່ນ້ອງ ສາວກິ່ງກໍບໍ່ຖະໜັດປານໃດເລື່ອງເວົ້າໆອັນນີ້. ໂອ້ ທຳໄມມັນມັດຍາກຈັ່ງນີ້? ກໍຄືມັດຍາກແຮງ. <laughs> ໂອ້ ມັດແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ປານໃດພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຍາກ. ຄືມາຕິດຕົວນີ້ແລ້ວນີ້ ມັນຊິໄດ້ຕໍ່ດ້າຍດຸນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອັນ <laughs> ບໍ່ແມ່ນເຊືອກແບບມັນຍາວບາດດຽວເລີຍເນາະ ກໍຄືເຊືອກອັນ ມັນເປັນເຊືອກຜ້າຜູກແຂນເນາະ ອັນນີ້ຫາ. ແລ້ວກໍຕໍ່ດອກທີສອງເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຫັນຫຼືບໍ່ເນາະ. ດອກທີສອງ ດອກທີສອງແລ້ວ ກ່ຽວກ່ອນ. ໂອ້ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ສາວກິ່ງເຫັນເພິ່ນເຮັດກະ ຄັນຊິແມ່ນພີ່ນ້ອງ ຄັນຊິຈຳບໍ່ຜິດສູດເພິ່ນເນາະ ບໍ່ຈື່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຈື່ຊື່ຊ່ອງເພິ່ນເນາະ. ຄັນຊັ້ນກໍໜ້າຊິໄປເສີດເບິ່ງອີກໄດ້ບາດໜຶ່ງ. ອັນນີ້ກໍຄືບໍ່ເຫັນແລ້ວກໍມຶນຕຶບເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໂອ້ ໜ້າຕາກໍຊົງຄືເດ້ພີ່ນ້ອງ ຊົງຄືແບບຊີ້ເລີຍ ຊົງຄືແບບນີ້ເລີຍ. ເອົ້າ ດອກພຸດ ເອີຍ ດອກຮັກນີ້ມີຫ້າຊ່ອງໃຊ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສາວກິ່ງຄິດວ່າມີສີ່ ມີຫ້າ. ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນມີຫ້າດອກ ແບບຫ້າຊ່ອງເດີນີ້.
สาวกิ่งเห็นดอกฮัก มีสี่ สอง สี่ ห้า เออ ห้าเบิดเนาะพี่น้อง สาวกิ่งจำผิดซะเนาะ สาวกิ่งคิดว่ามีสี่ช่องเนาะ โอ้ย ขออภัยหลายๆ นะพี่น้อง อ้าว สาวกิ่งมัดมันคือบ่เข้าร่องเข้าฮอยอีหยังคือเพิ่นเลย เอ้า เริ่มรวนแล้วนะพี่น้อง เพิ่งจะเริ่มก็รวนแล้ว โอ้ พี่น้องนี่ ก็ทรงได้อยู่เด้อนี่ นี่ <laughs> ทรงได้อยู่ มาต่อกันเลย บ่ว่าหลายยายห่างกันเนาะพี่น้อง จังให้ยายห่างยางห้อย อ้าว อย่างนอกบัดนี้ ยายห่างยางห้อย <laughs> เอาใหม่เนาะพี่น้อง สาวกิ่งสิเฮ็ดจนกว่ามันสิได้เนาะ ก็คือนี่หาดอกที่น้อยที่สุดนะพี่น้อง ที่น้อยที่สุดนี่จนดอกเขียวๆ ไปสิเลย มาใส่ในหว่างร่องนี่ให้มันพอดีเนาะ นี่ให้มันพอดีเลย นี่ใส่เข้าไปแล้วจะเป็น เอ้า บ่แม่น มันคือบ่ได้ซี้จังซี่ล่ะ โอ้ย พี่น้องยังดอกใหญ่อยู่นี่ น่าสิน้อยส่ำนี้มั้ง ส่ำนี้มั้งเนาะ มาลองเบิ่งนะพี่น้อง สาวกิ่งก็บ่จื่อเนาะ ก็คือเบิ่งมาแต่โดนแล้วพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดหลายชิ้นแล้วก็ลืม สาเหตุก็คือลืม <laughs> อวสานเลย ลองเบิ่งนะพี่น้อง ต้องลองผิดลองถูกนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราบ่จื่อเด้ ลองผิดลองถูกกันไป แต่สาวกิ่งนี่ว่าน่าสิผิดหลายนะพี่น้อง น่าสิได้ลองผิดหลายอยู่ เพราะว่าบ่จื่อจากนี้เลย บ่จื่อก็คืองมเฮ็ดเนาะ แต่ก็อยากเฮ็ดพี่น้อง ดอกที่สองแล้ว ถ้าเบิ่งนะพี่น้อง ลองเลียนแต่ดอกน้อยๆ ที่สุดเลย น้อยส่ำนี้ ลองเบิ่งเนาะ จักสิเป็นแนวใด <laughs> โอ้ย ชีวิตบัดซบมากค่ะแม่ บ่เป็นหยังนะพี่น้อง คนที่อยากเรียนรู้แม่นคนที่สิรู้ไปในเมื่อหน้าเนาะ เอามาแต่ไสวะนี่ <laughs> คนที่คิดอยากเรียนรู้แม่นคนสิมีความก้าวหน้าไปทางหน้าเนาะ คาดการณ์ว่าน่าจะแบบนั้น เพราะว่าคำว่าเรียนรู้นะพี่น้อง มันบ่มีคำว่าสิ้นสุดเนาะ เรียนแล้วเรียนอีกเนาะ เรียนเรื่อยๆ ไป ถามว่าเรียนเรื่อยๆ ไป ไปไส ไปเฮียนเนาะพี่น้อง <laughs> เริ่มมั่วละ โอ้ พี่น้องก็ นี่ไคกว่าตัวเก่าอยู่ มาลองเบิ่งร่องที่สองนะพี่น้อง คันเข้าร่องที่สองเนี่ย เออ แม่นใส่เลยเนาะ ก็คือในอันนี้น่ะ มันสิมีดอกที่สาวกิ่งบ่ได้ต้องการปานใดเนาะ เพราะแต่ลุ่มนี่ก็มีอยู่ โอ้ มีอีหยังล่ะ แม่นบ่น้อนะ เป็นจั่งใดน้ออันนี้ <laughs> โอ้ย พี่น้อง อยากเห็น อยากมีผู้พาสอนแบบนี้เด้นะพี่น้อง ก็คือใส่ดอกที่สอง ใส่ร่องที่สองของดอกที่หนึ่งลงไปแล้ว โอ้ย จั่งแม่นเว้ายาก <laughs> ก็คือบ่เคยเห็นไผเฮ็ดนะพี่น้อง แบบบ่เคยเห็นไผเฮ็ดแบบโตจริงๆ เป็นๆ หั้นนะ บ่เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ด คันเคยเห็นแล้วน่าสิเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวกิ่งก็บ่ได้ปึกปานใด ก็แบบสาวกิ่งเป็นคนที่มักเรียนรู้อยู่แบบนี้ โอ้ย <laughs> ใส่ร่องที่สอง ดอกที่สามแล้วจ้า สาวกิ่งคือแบบตั้งใจเฮ็ดมาก เพราะว่าพรุ่งอื่นก็จะเป็นวันศีลแล้ว เราจะทำไปบูชา ใส่บาตร โอ้ ใส่บาตรเนาะพี่น้อง บาตรสวรรค์เนาะ ดอกไม้จ้า บาตรสวรรค์ ดอกไม้กับตังค่ะ ไม่ใช่ตังติดจักจั่นนะ เป็นตังที่ซื้อได้ค่ะ ก็คือ พยายามหาดอกที่คิดว่ามันน่าจะพอดีนะ ก็คือ เริ่มห่างแล้วจ้า ตอนนี้ห่างแล้ว สิได้บ่น้อนะพี่น้อง ความหวังของหมู่บ้านว่าซั่น <laughs> พยายามอยู่ค่ะ พยายามอยู่ เอาหญิง มันก็เป็นจั่งซี้ โอ้ ก็ได้อยู่เนาะ คันแบบเบิ่งบ่คักก็คือโอเคอยู่ คันเบิ่งคัก โอ้โห ไม่ ไม่ <laughs> โอ้ย โอ้ย หญิง มันบ่แม่นแล้ว โอ้ รอบที่สองได้แล้วเด้ออันนี้ ได้แล้วเด้อ ได้แล้วเด้อ โอ้ย ดอกน้อยโพด เอาดอกใหม่ค่ะ ดอกน้อยๆ ดอกที่ใหญ่เติบเนาะ เด้ เจอแล้ว เจอแล้ว ใส่กันเลย ก็คือเฮ็ดแบบซี้ก็จะได้เที่ยวต่อได้ ดุแฮงเนาะ สาวกิ่งเฮ็ดคือบ่เป็นแถวคือเขาเจ้าเนาะ อยากฮู้เด้เนาะ สงสัยเฮ็ดบ่เป็นแล้วนี่ โอ้ย คันอ้ายอันผู้ที่เพิ่นพาเฮ็ดนั้นเพิ่นเลื่อนไปเห็นเพิ่นก็สิว่านะพี่น้อง สาวกิ่งคือบ่เข้าไปเบิ่งในช่องลาวเนาะ ก็คือสาวกิ่งบ่เห็นเนาะ บ่จื่อชื่อช่องอ้ายเพิ่นเนาะ คันจื่อสาวกิ่งสิไปเบิ่งอีกเลย เพราะว่าบ่เป็นแฮง เอาด้ายใหม่แล้วพี่น้อง ด้ายอันนี้ก็คือเบิดไวแฮง เพราะว่ามันสั้นแฮง มา เริ่มแถวที่สาม ดอกที่หนึ่งค่ะ แต่ว่าบ่เป็นทันเป็นแถวแฮงพี่น้อง โอ้ย หมุนเอาเนาะเนาะพี่น้อง <laughs> ให้ไผเฮ็ดบ่เฮ็ดนะพี่น้อง ให้ไผ โอ้ย สิว่าแนวใด โอ้ย สิหลุดแล้วทางนี้ ให้ไผเฮ็ดบ่เฮ็ดนะพี่น้อง มาให้สาวกิ่งเฮ็ด บ่แม่นบ่มีไผอยากให้เฮ็ดดอกพี่น้อง อยากเฮ็ดเอง เพราะว่าเห็นมาแล้วก็อยากลองเบิ่งพี่น้องว่า เฮาสิสามารถเฮ็ดได้บ่เนาะ แบบเห็นเทื่อเดียวพี่น้อง มันก็ท้าทายดีเด้ว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่นะ แบบมันก็มีความแบบอยากลองเบิ่งเนาะ ก็คือเห็นเขาเจ้าเฮ็ดมาเทื่อเดียวแบบนี้ เห็นในติ๊กต็อกซ้ำ ใส่เนาะ ดอกที่พอดีพอดี โอ้ย ยากได้หญิง <laughs> สำหรับคนบ่เป็นคือเฮานี่ยากได้ เอาเรื่องอยู่ค่ะหญิง เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ค่ะ เอาเรื่องอยู่ ต้องมาลุ้นว่ามันสิเป็นหรือบ่ มันจะใช่ไหมเนาะ กะเฮ็ดอันนี้ไปมันยังบ่สมบูรณ์ EP 2 ต้องมาเด้อพี่น้อง <laughs> EP 2 ต้องมา มาแก้ตัวเนาะ โอ้ ค่ะพี่น้องก็ คันแบบว่าเบิ่งแบบ ว่าสาวกิ่งน่าสิเป็นนำหยักด้ายบ่แน่นเนาะ เบิ่งแก้ใหม่อีกก่อนบาดหนึ่ง บ่แม่นหยักด้ายบ่แน่น มัดละ เอ้ย มัดต่ำเนาะพี่น้อง เกี่ยวต่ำโพด สาวกิ่งว่าเห็นข้อบกพร่องของตัวเองแล้ว น่าสิเป็นเกี่ยวด้ายต่ำ เกี่ยวบ่แน่นพร้อมเนาะ เห็นข้อบกพร่องแล้วจ้า อุ้ย แม่นอีหลีพี่น้อง เอ้า ออกมาเลย ก็คือเกี่ยวด้ายต่ำเนาะเมื่อกี้นี้เนาะ สังเกตได้เลยแบบ มันบ่แน่นเนาะ มา เริ่มใหม่ค่ะ เอ้า ไปซะแล้ว โอ้ อยู่พี้ ต่อได้ค่ะ ต่อได้ ต่อได้จ้า ต่อได้จ้า จักสิเว้าแนวใดเนาะพี่น้อง สาวกิ่งกะเว้าหลายแยห่างเกินไปแล้ว เกี่ยวทางผิดชีวิตเปลี่ยนเด้พี่น้อง ไปทางใดล่ะบัดนี้ โอ้ย ยากเด้หญิง ยากเด้ อุ้ย เอ้า พี่น้อง คือเริ่มควยไปแล้วบัดนี้ คือเริ่มสิตกแล้วบัดนี้ โอ้ ไม่ ไม่หญิง ไม่ ไม่เอาจังซั่นนะ เอ้า พี่น้อง มาหว่างนี้ยะเนาะ แปลงใหม่ก่อน <laughs> ไม่ทราบว่าเราจะแล้วไหมเนาะวันนี้ วันนี้เราสิแล้วบ่เนาะ โอ้ย ซึ้งเด้ ซึ้งเด้ เศร้าใจหลายเด้เนาะพี่น้อง อันนี้ ให้ตายเถอะ ไม่นะ ไม่เหี่ยนะ อุ๊ย แล้วสิไปไสยาย เอาใหม่นะพี่น้อง หว่างนี้จัดระเบียบบ่ค่อยถูกต้องปานใด ซ้ำเบิดแล้วนะพี่น้อง ซ้ำแล้วเนาะ <laughs> ซ้ำแล้วก็จะซ้ำหมดดอกไม้เนี่ย ดอกไม้นี่ก็สิซ้ำเบิดแล้ว ต่อไปเรื่อยๆ จ้า นี่เป็นด้ายเส้นที่ 6 แล้วเนาะ ขอย้ำว่านี่เป็นด้ายเส้นที่ 6 แล้ว ก็คือสวยจ้ะหญิง สวยอยู่ สวยอยู่ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ เอาดอกไม้มาใส่เลย เอาดอกไม้มาใส่เลยจ้า โอ้ ก็คือเริ่มออกนอกลู่นอกทางแล้วนี่ แบบจ่งข้อดอกไม้ยาวโพดนะพี่น้อง ก็ได้อยู่เด้ ที่จริงนะมันบ่ได้หยังปานนั้นอยู่แล้ว คักอยู่นะ <laughs> รู้สึกภูมิใจนิดๆ จ้า ในใจนี่ยิ้มเป้ยๆ จนแข้วแห้งพู้นแหละเนาะพี่น้อง ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ บ่ฮู้เป็นหยัง รู้สึกยิ้มตลอดเลยบัดนี้ ก็คือดีใจพี่น้อง เราก็ทำเป็นนี่หว่า ประมาณนี้ <laughs> มา ด้ายเส้นที่ 7 จ้า ด้ายเส้นที่ 7 งานหยิบปักถักห้อยก็บ่น้อยหน้าไผเด้พี่น้อง ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ เอ้า เหี่ยแล้ว ได้อยู่นี่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้อยู่ในสภาพใดเนาะ เบิ่งทรง อุ๊ย ย่านด้ายบาดดอกไม้ขาดเด้ ช่อดอกพุดที่ฉันรอคอย จะเป็นยังไงเนาะ นั่นนะพี่น้อง หลังจากผ่านไปโดนแล้วก็แก้หั้นแก้นี่ ก็เลยบิดเบี้ยวหั้นเบี้ยวนี่ พี่น้อง ก็สิเอาดอกดาวเรืองนะใส่เลย นี่ สาวกิ่งเห็นแต่ลาว อันอ้ายอันที่สาวกิ่งเว้านะ เอาแต่ดอกพุดนะพี่น้อง ใส่นะ สาวกิ่งนะบ่เห็นว่าลาวเอาดอกดาวเรืองใส่ สาวกิ่งอยากลองเบิ่งนะพี่น้อง ก็คือในเฮือนนี่มีดอกดาวเรืองพอดีเนาะ ก็เลยอยากลองเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่เนาะ <laughs> มาลองเบิ่งกันเลยเนาะ อุ๊ย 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 บาดแล้ว ก็คือจะไปถืกอีหยังดอกไม้กะ <laughs> อยากแปลกต้องแตกต่างเพิ่นว่า ลองกันเลย มันจะเป็นยังไงเนาะ อุ๊ย ด้ายกะเที่ยวแต่มาบาดดอกไม้นะพี่น้อง รอดอยู่บ่น้อนี่ มันสิเป็นขันหมากเบงละติอันนี้ โอ้ มันสิเป็นพาขวัญนะพี่น้อง เอาไปเอามาจะเป็นพาขวัญแล้วค่ะแม่ แม่จ๋า ช่อดอกพุดลูกจะเป็นขันหมากเบงแล้วจ้า แม่จ๋า โอ้ สวยอยู่เด้อ สวยค่ะ สวย เฮาสิพอแล้วนะพี่น้องบัดนี้ ก็คือ นี่ เรื่องแปลกๆ บ่เนาะพี่น้อง ต้องใส่อีก โอ้ย สาวกิ่งก็ได้เนาะ อุ๊ย เหี่ยแล้ว ลองใส่สองใส่สามแล้วได้บัดนี้นะพี่น้อง ก็อยากรู้ว่ามันจะได้บ่แบบนี้นะ แต่สรุป เอ๊ะ มันได้นี่หว่า สวยนะ สวยนะ หญิงสวยนะ ใส่แล้วได้ โอ๊ย ด้ายเสียค่ะหญิง เอาไปเอามาด้ายเสียจ้า เอาด้ายตัวใหม่เนาะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองจ้า สีเหลืองตัวนี้ ไปเนาะ <laughs> ความคิดแปลกๆ ต้องมาแล้ว มา พอแล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดหลายแฮ่งหลายเด้บัดนี้ <laughs> รู้สึกคืออยู่ในพาขวัญเลยเนาะ โอ้ ทางจอมนี่ลืมบอกนะพี่น้อง ก็คือสาวกิ่งถอดไปไว้แล้วนะ ก็คือเอาไว้กับมันอันนั้นเนาะ เมื่อกี้นี่ฮะ มันหยังอะ อ่ะ สิกัดแล้วดิ มันอันนั้น ด้ายตำนะพี่น้อง ดอกไม้ซ้ำเบิด นี่ หรือว่าสิเอาเป็นดอกไม้อันนี้ทางเทิง ลองเบิ่งเนาะ ของเธอสวยนะจ๊ะหญิง นี่ ห่วย ฮ้ายกว่าขันหมากเบ็งเนาะ บ่ ฮ้ายกว่าอัน อีหยังก็พี่น้อง สาวกิ่งว่าเมื่อกี้นี่ ฮ้ายกว่าพาขวัญ เออ มา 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 เฮ็ดอันที่สองแล้วเนาะพี่น้อง จักหน่อยสิบ่แล้ว แม้แต่คู่หนึ่งเนาะ ดอกไม้เนาะ แฮ่งเว้าแฮ่งยาวเด้พี่น้อง สาวกิ่งเว้าแล้วก็เว้าอยู่หั่นละบัดนี้ เว้าแล้วก็ลำอยู่หั่นละบัดนี้ บ่ได้แล้วล่ะ มา ขอดด้ายไว้ก่อนเนาะ เสื่องส้นก่อน เสื่องส้นเอาไว้กะบ่อยู่ คือสิบ่ฮู้เอะใจแน่บ่น้อ ว่าซั่น บ่เว้าละเนาะพี่น้อง เสื่องส้นเอาไว้ก็บ่อยู่แล้วเด้อ บัดนี้เด้อ นี่ อาจสิบิดเบี้ยวแหน่หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง EP 2 ต้องมาแล้วแหละ มาแก้ตัวเนาะ มา เริ่มอันที่สองจ้า อันที่สอง สาวกิ่งก็เริ่มสิเบิดแฮง แขนขาอ่อนล้าแล้วนะพี่น้องตอนนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ย หญิง อุ๊ย เหี้ย ก็คืออัน ไปลอยเฮ็ดก็เฮิงเติบ โอ้ย ก็น่าสิได้เนาะ ดอกนี้ห้อยไว้เลย นี่ <laughs> มา เริ่มกันเลย ค่ำมืดแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้ ในขณะนี้ก็เริ่มค่ำมืดปืดตาแล้ว เฮ็ดอัน ไว้มาเจอกันตอนเฮ็ดอันที่สองแล้วเนาะ เพื่อบ่ให้คลิปมันยืดเยื้อยาวนานจนเกินไปนะพี่น้อง นี่พี่น้อง หลังจากที่สาวกิ่งได้ไปเอาใบเตยมาใส่นะพี่น้อง ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้เลย นี่คือสวยแฮงนะ ครั้งแรกในชีวิตที่สาวกิ่งเฮ็ดได้งามปานนี้นะพี่น้อง นี่ สิเอาไว้ลงใส่บาตรมื้ออื่นนะพี่น้อง นี่ เอาละนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวกิ่งก็คือสิได้ขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สบายดี บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ